The original trophy is here! Thank you very much, FIFA Legend, Mr. Gilberto Silva. แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับบิลกินพีพีแล้วก็น้องปันของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมกันสร้าง magic moment สุดพิเศษนะครับกับวินาทีประวัติศาสตร์ครับกับการเฉลิมฉลอง FIFA World Cup Original Trophy นะครับที่เป็นทั้งความสุข ความหวังและชัยชนะครับวันนี้เราชวนทุกคนมาเปิดฟีลซ่าไปกับโค้กด้วยกันนะครับผม นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์จริง ๆ นะฮะปีนี้กับการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงนะครับ แน่นอนว่าโค้กของเราก็จะเป็นสปอนเซอร์ partner หลักนะฮะในการ